ธนวัฒน์กลับไทยลีกเมืองทองคือทางเลือกที่ใช่ ด้านชนาธิปเซเรโซสนใจดึงกลับเจลีกจริงไหม มีคำตอบ ขณะที่โปรแกรมไทยลีกออกแล้วเดือดจัด สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันเช่นเคยนะครับ แต่ช่วงแรกนี้ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดี อย่างเกรเน่กาโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้น มีประโยชน์มากขึ้น มีโปรตีนเพิ่ม 5 กรัมเพียงแค่ 70 แคลนะครับ มี 2 รสชาติที่เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรส cookie and cream ในราคาเพียงแค่ 12 บาท ซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขา คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในคลิปนี้นะครับช่วงแรกไปจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของพี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์กันหน่อยนะครับตัวรุกทีมชาติไทยของ BG ปทุมนะครับอย่างที่ทราบว่าพี่เจเนี่ยตัดสินใจอำลาเจลีกปิดฉากการค้าแข้งที่นั่น 7 ปี กลับมาไทยลีกกับ BG แล้วก็ได้มีการฝึกซ้อมได้มีการเตรียมความพร้อมก่อนที่ไทยลีกฤดูกาลใหม่จะเริ่มขึ้นนะครับโดยตัวพี่เจชนาธิปเองเนี่ยก็กระหายสุดๆและอยากจะพา BG ประสบความสำเร็จนะครับแน่นอนนะครับข่าวการที่พี่เจชนาธิปกลับมาไทยลีกเนี่ยแฟนบอลก็เสียดายที่จะไม่ได้เห็นเขาเล่นเจลีกนะครับซึ่งมันก็เกิดกระแสข่าวในช่วงที่ผ่านมาว่าไม่แน่เหมือนกันโอกาสที่พี่เจเนี่ยจะกลับไปเล่นเจลีกในอนาคตก็มีเพราะว่า BG เนี่ยเป็นพันธมิตรกับเซเรโซโอซาก้าน่าจะมีการพูดถึงดีลนี้หรือเปล่าว่าในอนาคตชนาธิปอาจจะได้ย้ายไปเซเรโซโอซาก้ามันก็เป็นข่าวลือที่พูดถึงกันมาตลอดในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาล่าสุดนะครับข่าวลือนี้เนี่ยได้มีการ ได้รับคำตอบและจากคุณประวินพิรมภักดีนะครับประธาน BG ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านทางเพจสโมสรของเขาเกี่ยวกับ เรื่องราวว่าจริงไหมว่าชนาธิปเนี่ยมีโอกาสจะได้ไปเล่นกับเซเรโซเพราะเป็นพันธมิตรของ BG ที่เจลีกญี่ปุ่นนะครับ เรื่องนี้นะครับคุณประวินตอบเลยเขาบอกว่าการปล่อยชนาธิปไปเซเรโซเนี่ย ไม่ได้อยู่ในความคิดของเขาเลย อย่างที่บอกเขาซื้อมานะก็ต้องการใช้เขาบอกว่าณตอนนี้เจ้าตัวอยากกลับประเทศไทยเพื่อเล่นฟุตบอลแต่อนาคตก็ไม่ทราบอยู่ที่ชนาธิปแต่ BG เนี่ยเซ็นสัญญาระยะยาวกับชนาธิปอยากให้เขาอยู่ BG แขวนสตั๊ดที่นี่แต่ก็อยู่ที่เขาว่าจะอยู่ต่อหรืออยากท้าทายไปที่อื่นหรือมีข้อเสนอเข้ามาก็เป็นสิทธิ์ของชนาธิปแต่ณตอนนี้ยืนยันว่าดีลที่ BG ดึงชนาธิปมาจากฟอนตาเล่เนี่ยเซเรโซโอซาก้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใด BG ปทุมเป็นผู้ดำเนินการและพูดคุยเองทั้งหมดก็พูดง่ายๆว่า BG ใช้งานพี่เจชนาธิปยาวๆแน่นอน ต้องการให้พี่เจชนาธิปเนี่ยมาพา BG แบบประสบความสำเร็จส่วนเรื่องของการไปค้าแข้งยังเจลีกอีกครั้งเนี่ยผมมองว่าผมเป็นเรื่องอีกนานเลยนะตอนนี้ ปี 2 ปีหรือ 3 ปีผมว่าพี่เจชนาธิปอยู่กับ BG ก็เป็นการตัดข่าวลือไปแต่ก็อย่างที่บอกว่าฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่แน่เหมือนกันถ้าเกิดพี่เจชนาธิปอยากจะกลับไปเจลีกแล้วกับฟอร์มการเล่นอย่างโหดกลับมาพา BG คว้าแชมป์และมีทีมเจลีกสนใจนั่นก็เป็นเรื่องของอนาคต อาจจะได้กลับไปแต่ที่แน่ตอนนี้พี่เจคือนักเตะของ BG 100% แล้วนะครับไม่มีเซเรโซโอซาก้ามาเกี่ยวข้องนะตอนนี้อ่ะก็เพราะฉะนั้นก็รอดูพี่เจชนาธิปกับการช่วย BG ลงเล่นฟุตบอลไทยลีกได้เลยนะครับ BG เกมแรกเนี่ยเดี๋ยวบุกไปเยือนโปลิศเทโรนะ น่าดูมากนะครับกลับไปเจอทีมเก่าทีมที่พี่เจเคยค้าแข้งก่อนจะมาอยู่กับเมืองทองนะครับ BG นี่ต้องบอกว่า โปรแกรมในช่วงต้นฤดูกาลก็สนุกสุดมันแน่นอนแล้วพวกเขาก็เป็นทีมเต็งอีกหนึ่งทีมนะครับเพราะด้วยคุณภาพผู้เล่นที่มีอยู่ในทีมตอนนี้ก็พร้อมที่จะลุ้นแย่งแชมป์เลยพูดตามตรงนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าบุรีรัมย์เขามีความแข็งแกร่ง BG ก็ต้องพัฒนาเพื่อไปสู้กับบุรีรัมย์อ่ะเดี๋ยวรอดูว่าการที่ BG ได้ตัวพี่เจชนาธิปมาเนี่ยจะทำให้พวกเขายกระดับทีมได้มากน้อยแค่ไหนรอติดตามนะครับ จากนั้นขยับไปพูดถึงข่าวของนักเตะหนึ่งคนที่แฟนบอลชาวไทยให้ความสนใจอย่างมากก็คือเรื่องราวของน้องกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับกองกลางดีกรีทีมชาติไทยที่เพิ่งหมดสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้ทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับไม่ได้มีการขยายสัญญาหรือต่อสัญญาออกไปทำให้อนาคตของน้องกันเนี่ยตกเป็นเครื่องหมายคำถามว่าแล้วจะยังไงต่อมีข่าวว่าทีมในลีกเดอฝรั่งเศสให้ความสนใจพร้อมจะดึงตัวไปร่วมทัพเช่นเดียวกับทีมจากไทยลีกก็ให้ความสนใจซึ่งทีมที่มีข่าวกับน้องกันธนวัฒน์มากที่สุดในตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าคือเมืองทองยูไนเต็ดนะครับอีกหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่ของฟุตบอลไทยลีกแล้วก็ปรากฏภาพข่าวต่างๆว่าน้องกันธนวัฒน์เดินทางมายังที่ประเทศไทยแล้วก็ได้มีไปการตรวจร่างกาย ที่โรงพยาบาลกรุงเทพแล้วด้วยนะครับที่มีข่าวออกมานะจากเพจต่างๆนะครับซึ่งก็จับตามองกันให้ดีว่า น้องกันธนวัฒน์ จะได้เล่นไทยลีกหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดพูดถึงว่าถ้าธนวัฒน์มาไทยลีกเนี่ยผมมองว่าเมืองทองเนี่ย เป็นทีมที่ตอบโจทย์กับน้องกันธนวัฒน์นะแล้วผมมองว่าเมืองทองอ่ะเท่าที่ผมได้ทราบข่าวมาเขาก็ สนใจแล้วก็แสดงความจริงใจที่อยากได้ตัวธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรมาร่วมทัพนะครับคุณผู้ชม คืออย่างที่บอกว่าถ้าธนวัฒน์ มันอยู่ที่ตัวธนวัฒน์เองอ่ะว่าจะเลือกมาหรือเปล่าหรือจะค้าแข้งอยู่ในยุโรปต่อแต่ที่แน่เมืองทองให้ความสนใจเพราะว่าธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรเป็นนักเตะโอ้ถ้าเกิดเขาไม่เจ็บเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถและเข้ามาช่วยทีมได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะครับและที่สำคัญคืออย่างที่บอกว่า คือธนวัฒน์เองเนี่ยอายุ 23 ปีใช่ไหมเขายังคงมีความฝันที่อยากจะค้าแข้งประสบความสำเร็จในลีกต่างประเทศอยู่แต่ต้องยอมรับด้วยสภาพร่างกายของน้องกันธนวัฒน์ในตอนนี้การเล่นลีกยุโรปยังคงลำบากแน่นอนเพราะกว่าจะใช้ เวลาในการฟื้นฟูร่างกายแล้วต้องเจอฟุตบอลที่เข้าปะทะหนักอาจจะเจ็บได้เพราะว่าร่างกายยังไม่สมบูรณ์แต่ถ้าเกิดกลับมาไทยลีกตอนนี้ผมมองว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะ เพราะฟุตบอลไทยลีกก็มีคุณภาพและอีกอย่างมาเพื่อเรียกความมั่นใจเรียกความฟิตเรียกสภาพร่างกายที่สมบูรณ์กลับมาซึ่งถ้าเกิดกลับมาผมเชื่อว่าธนวัฒน์เขาได้เล่นแน่ และที่สำคัญคือถ้าเกิดได้มาอยู่กับเมืองทองเนี่ยเมืองทองเขาเป็นทีมที่พร้อมเปิดโอกาสให้กับนักเตะไทยในการไปค้าแข้งยังลีกต่างประเทศเจลีกหรือลีกอื่นเมืองทองพร้อม support เพราะฉะนั้นลองคิดภาพถ้าเกิดธนวัฒน์มาอยู่ไทยลีกและฟอร์มดีกับเมืองทองคุณผู้ชม และมีทีมจากลีกต่างประเทศให้ความสนใจ เมืองทองก็พร้อม support ที่จะปล่อยธนวัฒน์ไปเพราะฉะนั้นผมมองว่าธนวัฒน์ในตอนนี้เนี่ยการกลับมาค้าแข้งไทยลีก เป็นทางเลือกที่ผมมองว่าใช่ที่สุดแล้ว มาอยู่กับฟุตบอลไทยมาฟื้นฟูสภาพจิตใจมาเรียกความมั่นใจก่อนแล้วค่อยกลับไปมันก็มีโอกาสเพราะต้องยอมรับสภาพร่างกายของธนวัฒน์นะตอนนี้จะให้ไปเบียดปะทะกับทีมในยุโรปเนี่ย ยากนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าคนเจ็บมาร่วม1ปีอ่ะมันต้องใช้เวลาและอย่าง ถ้ามาไทยลีกได้เล่นบ่อยๆเฮ้ยโอเคเลยส่วนดีลกับเมืองทองยังไม่จบยังไม่เรียบร้อยหรืออะไรต่างๆนะครับอย่างที่บอกว่าขึ้นอยู่กับตัวธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรว่าจะเอายังไง รอติดตามนะครับผมเชื่อว่าคือถ้าเกิดเมืองทองได้ธนวัฒน์มาจริงแฟนบอลเมืองทองก็น่าจะมีความสุข กับดีลนี้เพราะว่าธนวัฒน์ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะทีมชาติไทยที่มีชื่อเสียงนะครับแต่ต้องบอกว่าทั้งนี้ขึ้นนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับหลายองค์ประกอบหลายปัจจัยและก็ขึ้นอยู่กับที่ตัวนักเตะว่าจะตัดสินใจยังไงก็รอติดตามข่าวนี้กันต่อไปแต่ผมมองว่าธนวัฒน์กลับมาไทยตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เขาควรจะกลับมาเรียกความมั่นใจก่อนแล้วค่อยกลับไปคือถ้าสู้ต่อนะตอนนี้อย่างที่บอกว่าร่างกายของคนเราเนี่ย คือถ้าเกิดยังไม่กลับมาสมบูรณ์แล้วไปเจอหนักๆมันอาจจะเจ็บและมันอาจจะทำให้อนาคตการเป็นนักฟุตบอลอาชีพของธนวัฒน์แบบลำบากกว่าเดิมอ่ะ กลับมาไทยตอนนี้ผมว่า มันฟื้นฟูอะไรได้หลายๆอย่างนะนี่ในมุมมองของผมนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าเมืองทองนี่สนใจธนวัฒน์ มากๆเลยนะอ่ะก็ติดตามแล้วกันว่าจะได้ตัวมาหรือเปล่าเพราะสุดท้ายแล้วการจะได้ตัวนักเตะมันก็ต้องยื่นเสื้อชูเสื้ออย่างเป็นทางการแต่ณตอนนี้ยังไม่มีเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ชัดเจนแล้วก็ยังไม่ 100% นะครับอ่ะก็ติดตามข่าวต่อไปมันออกได้หลายหน้าแน่นอนสำหรับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรเพราะอนาคตเขาเลือกได้นี่ เขาเป็นฟรีเอเย่นต์ด้วยแล้วก็อย่างที่บอกว่าเขาก็ต้องการข้อเสนอที่เหมาะที่สุดแล้วผมมองว่า เมืองทองก็เป็นทีมที่แสดงความสนใจแบบจริงๆมากๆแล้วแต่ไม่รู้ทีมอื่นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันคลิปนี้ประมาณนี้แล้วก็ที่สำคัญคือโปรแกรมไทยลีกออกแล้วนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่เรารอกันมาพอสมควร อ่ะโปรแกรมไทยลีกดูกันหน่อยนะครับ เริ่มเนี่ย ช่วงเดือนสิงหาคมวันที่ 11 นะครับ เกมเนี่ยมีนครปฐมนะเจอกับการท่าเรือเทโรเจอบีจีประจวบเจอราชบุรีอุทัยเจอทูแบงคอกขอนแก่นเจอกับบุรีรัมย์เมืองทองเจอเชียงรายครับตราดเจอชลบุรีลำพูนเจอสุโขทัยอันนี้เป็นโปรแกรมแมตช์แรกแต่ผมบอกเลยนะทีมที่โปรแกรมโหดที่สุดในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยต้องยกให้กิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ด โปรแกรมอย่างเดือดครับคุณผู้ชมเจอเชียงรายเจอแบงคอกเจอบีจีและเจอท่าเรือจากนั้นถึงจะเจอนครปฐมโอ้ไม่รู้ว่าใครจัดโปรแกรมให้เมืองทองนี่บอกว่า ดุเด็ดเผ็ดมันแน่นอนนะสนุกแน่ครับไทยลีกฤดูกาลนี้ส่วนช่องทางการถ่ายทอดสดก็เฝ้ารอข่าวกันต่อไปก็หวังว่าจะมีช่องทางการถ่ายนะครับคือถ้าเกิดฟุตบอลไทยลีกมันไม่มีถ่ายทอดสดแล้วทีมก็เสริมทัพมากันขนาดนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่แปลกและบ้าบอมากสุดท้ายมันต้องมีแล้วผมเชื่อว่าน่าจะดีลกันได้ คงจะมีถ่ายทอดสดให้แฟนบอลชาวไทยได้ดูอ่ะก็รอติดตามนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกการรับชมที่สำคัญนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรเน่กาโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่ม5กรัมเพียงแค่70แคลนะครับมี2รสชาติให้เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรสคุกกี้แอนด์ครีมในราคาเพียงแค่12บาทซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกการรับชมเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ